เอาละมันแค่หมวกนะนะ
บอกให้ไป อือ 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 ไป เก็บมา <laughs> เอาละแหละข้าจะขึ้นไปปีนเอาขึ้นไปโลด ท่านบอกขึ้นเอาให้ดิบ่ได้ยอมแต่แท้มือดิ เอาไปโลด <laughs> พายุกิลงมาเบิ่งพอเฮ็ดงานพี่น้องก็เลยแวะมาเล่นน้ำเจสาย
อู้สั่งลมเลย
ไปหอยไปยังเกาะอันนั้นนะ บ่
อ๋อมันก็ปิวแต่ว่า
คือบ่ไม้คนอยู่พี่
อ๋อ
คือบ่ไม้คนอยู่พี่เองวะ หือ บ่เห็นแต่คนนั่งอยู่ดิ ไปเลย
อ่า
มา มาแล้วแหละท่านหมวกผมมาอยู่ดิบ่ได้นั่งเตียงอยู่เลย
อะไรผัวไปเลย
มันจิติดลิขสิทธิ์เอาลง
เดี๋ยวเรียนเยอะสิกินมากระโปด
ไปเด้อ
เนยตัวบังเนย
บ่เฮ้ยตัวอย่าเฮ็ดเด้ยคนดังสับอย่าเฮ็ด อย่าโอ้ย
อ้าวหมวกเข้มสักอย่าง มันเจ็บยังวะ
ตาย หำแลขี่แมวแถวนั้นนั่น เอามา น่าน่าน่าเบิ้งกูสิเตะบักกันนี่ก่อน ได้พี่เลี้ยงใหม่แล้วพี่น้อง
ตายเลยนะนี่นะ จากลูกไปลูกยาไม่เขาเอาบาทนี่ โอ้ยเสียแท้ๆเฮา
ป้า กูให้เอาน้องหนึ่งชั่วโมงบ่พอหนึ่งบ่พอหานาที เอาน้องไปขวาดคุ้มขี้แมวอึกถึกเอาออกมาเอาออกมา
ไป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 จากลูกไปลูกยาเดี๋ยวเออเออหึนเด้
เอามาพี่
หึนเด้
เกะคือมุมแท้บ่อ่า พูดไม่พูด
จากลูกไปเด้
ยูกิได้พี่เลี้ยงใหม่เลยเป้ายูกิซะ เจ้าขึ้นเตียงไหน ป้ามือมีแต่ขี้แมวป่ะน่ะ
มาเหยียบลูกกูซะ
บ่ได้เหยียบได้ยินอยู่เสียงแอดแอดมาพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขาไปพื้นมันเคยเข่าแล้วมันจะเข่าได้บาทนี่
มึงก็จ้างมันไปเอาให้ซะเลย
เฮ็ด โมอะไร
ทำแหล่น้องเหยียบย่างในตีนนะทำแหล่เบิ่งดูห่ะ
ไป
ซุมก็จ้างให้มันเอาให้ซะวัน
จัก ตีนข้างนั่น
วันสองร้อย
ย่อขึ้นดูห่ะ
เข้างานหกโมงเช้าเลิกหกโมงแลง
บ่คุ้มมันเลย
เอาเวลามันนอนแล้วมันก็นอนเลย
<laughs>
เอาเอาเอา
ย่านจังน้อยไอ้ช่วยไปนี่ก่อนเด้อข้าวหนึ่ง
บ่ได้ นับ
สอด
นับนับจะบ่โทรศัพท์ก็บ่ได้
ทำ
โย เอาโทรศัพท์นี้สิว่าบ่ได้
<laughs>
เนาะยูกิเอาไปแก้ไปนี่ โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปล่อย
มาน่ะมาสิครบล้าน
อย่าจับมัน ไป
ยืนเบิ่งโอ้ยอันตันเนี่ย
ไป เอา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  อย่าตำพุ่นตำพี่บ้านนี้เอา เอา เจ้าได้ทุน เมื่อไหร่
อ้าวเขาเจ้าแล้วไปเด้
บ่แดดยูกิฮะ บ่แดดบ่ เอา เอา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  ยิบยังยิบผ่านยิบยังยิบผ่าน ฮะ
ตามร้านไป
อ่ะกะลีบาดนี้
หาไปร้านข่าวตารางเด้อ
เด็ด ไปไปเอาไม้ขูดรถรถจี้นะ ไปขูดขูดเลย
สอดใส่แหลมแหละ
ตอดหน้ารถตอดปุดปุด
เอามาพี่
ตอดปุดปุดมามามา
ขี่แมวท่านเอามาออกมา
ไปไปไป ไปไป ไป เออให้จับก็บ่ยอมให้จับได้บาทเออ เออบ่ยอมให้จับได้บาทเออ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  เสร็จเสร็จ เอาบ่ได้พอมือนะ เอาบ่ได้พอมือดอกอันนี้นี่ แลนตั้มพุ่นตั้มพี่ ตาย
ไปแม่มแหละดาบจกเขาจะสิลุดลงใส่ร้านนะ <laughs> เอาไปแกงหัว
บ่ได้หรอก
ระวังเหยียบเล็กนะฮัน
จะลองไปใส่ แต่ผม โอ้ไปใส่ยางเลย ยางไปเลย ยางไป ไป อ๋อเดี๋ยวเปิดข้างหน้าบ่ เปิดข้างล่างเปิดข้างหน้า โอ้ยบ่เอาอย่างนั้น เว้ย
แล้วแล้วบ่นี่พ่อเฒ่าเฮ็ดงานนี่ โอ้ เบิดเท่านี้เด้อเฮ้ยเธอจ้างเขาเจ้าน่ะ มีแต่ยกขึ้นแล้วก็ ก่อแอว
เฮาว่าอีร้อยเฮาดื้อเลยยังว่ายุกิยุกิให้ย่างตำบุญตำพี่โอ้ยตาย
บ่มีตายเนาะยูกิ
ย่างตำพุ่นตำพี่เอาเสื้อผูกเมียนกันเนี่ยนี่ เอาเสื้อผูกขาเมียน ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เหนื่อย ยูกิบ่เมื่อยติอีร้อยฮะ ร้อยบ่เมื่อยติ ฮะ
เขาจ่ายเงินกันเดี๋ยวพี่น้องอาจจะมาดู เท่าไหร่นี่พ่อเฒ่า
บ่หลายดอก
ฮะ สิบปลาย
สิบหกมาลุง สิบหกบ้า
แม่นบ่ รูปบ่ ได้ผมดู
อะ
แม่นบ่
สิบแปดบ่เหรอ
นับเบิ้ง
อืม เจ็ดสิบแปด
สองเด็ก
เลยที่เจ็ด ชอบเด้งเด้
สามสิบปลาย
แปดเนาะเอาสามสิบปลายละ อนางัวน่ะ
มาแม่ลูกไปจูงมันมากินน้ำมันไหม มาอยากกินน้ำจูงมากินก่อน จูงน้องมากินน้ำก่อนฮะ
มึงไม่ อันแถวนี่ ลูกไป ว่าแม่นแต่คือตัวที่เนาะ ตาย ตายเขาเอาผู้เอาแล้วตาย เออถูกปล่อยแล้วปัก คือแบบอือหือ
ลูกกูได้วะ
ดัก เออปองปอกแล้วกันย่างโลดบาทนี่
ตาเป็น
จักจักคนก็สร้างให้เทือนนี่ หกว่ะ สี่ มาโทรหลับสับเต็มเต็มเลยที่นี่สี่คน
แท็กการแท็ก เอาเชือกมา
ยังว่าหกเขาวะ
ไป
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจ
จ่ายเบิดเลยวันนี้เลย สิบแปดบ่
อย่าลืมมาแก้แบบมาให้นะลุง
ไอ้ตัวนี้เอาเลยเด้อบาท
เอามาเอามามึงเขียนยังโอ้โทษมึงสิผูกลูกกูเตะน่ะ
พวกแง่ไว้ที่นี่บ่
ไปแค่กอบ อย่างไรเดี๋ยวมันพัก หาเล็กกูโลดเออไป
ล้อล้อหมูเด้อเด้อล้อประตูเด้อน่ะ
กินเอาบัดนี้เด้อ
ไปกระยอมพี่น้องไปพาเมื่อก่อน เมื่อหายายเงิงเขาก่อนบาดนี้
ซอยเฮาก่อนก่อน